3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 1 2 3
เออมันกระเด็น
รู้แล้วเหมียว มุกเป็นไรอ่ะ
เครียดแน่นอน
ไม่ได้โดนว่าอะไรใช่ไหม มันเครียดทำไมวะ
ก็แบบ ไม่ character ไม่ถึงอะเทือกๆนี้แหละประมาณนั้น อิ่มที่เป็น อ้วนเป็นหมูเนี่ย
ยิ่งกว่าหมู
จ้า คนกินน้อย พูดเลยว่าน้อยกินน้อยจริงๆยอม
พี่ฟ้าบอกว่ากินข้าวเยอะๆนะพี่ขอไม่ใช่
พี่อะไรนะ
พี่ขอกินข้าวเยอะๆนะ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
มันตัวจะหักอยู่แล้ว หนูก็กินเยอะแล้ว
อยากบอกพี่ฟ้าว่า พี่ฟ้าไม่รู้แล้วจะแล้วว่า หงโยกินเหมือนแบบไม่เคยกินมาก่อน กินเยอะจริงอะไรจริงอยู่แล้วแต่น่าจะขอยาขับถ่ายพยาธิมากกว่า
เธอคะอันนี้เก็บไว้ไหม
ไม่รู้ของใครอะเก็บไปวางไว้นั่นแหละของใครไม่วางน่ะเธอ
และอันนี้ล่ะ
ก็ไม่กล้าทิ้งอ่ะกลัวบัดดี้เสียใจอ่ะแต่มันอิ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรเราบอกบัดดี้เธอให้ว่าไม่ต้องทำแล้ว
แรงอ่ะ
นี่ไง
เอาแช่ตู้เย็นไว้กินได้ไหม
ดูดิดูดิ ไม่ต้อง
เดี๋ยวนี้